สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็พบกับ ช่อง ingnowo กันอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะซึ่งวันนี้มาพร้อมกับการใส่แว่นตั้งแต่เพิ่งตื่นนอนแล้วก็ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ <coughs> แล้วก็
โอเคค่ะทุกคน take สองนะคะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งกับการ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ingnowo กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับคอนเทนต์สอบวัดระดับภาษา Work and Travel นะคะ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้นัดกับพี่ๆของเอเจนซี่ของเรา ซึ่งเราจะไปเอเจนซี่คิดไว้นะ ว่าจะไป ไอ อี โอ เออ ก็นัดสัมภาษณ์กับเขาไว้เรียบร้อยแล้ว จะมีสัมภาษณ์ตอน สิบโมงครึ่ง อืม ซึ่งตอนนี้ก็ เก้าโมงยี่สิบ จริงๆวันนี้ตื่นไวมาก ตื่นไวกว่าแบบวันไปเรียน วันแบบเรียนออนไลน์ปกติ <laughs> เพราะตื่นเต้น <laughs> คือมันตื่นเต้นมากเลยทุกคน คือเหมือนประมาณว่า มันตื่นมาแบบจู่ๆก็ตื่นมา แล้วก็หลับต่อไม่ได้เลย เพราะว่าตื่นมาปุ๊บมันก็คิดไว้ว่าชิบหายแล้ววันนี้กูมีสัมภาษณ์วันนี้กูมีสัมภาษณ์กูมีสัมภาษณ์ทำไมดีทำไมดีทำไมดีแล้วคือแบบ เออมันตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเนี้ยแล้วคือกลัวมากว่าเวลาจริงอ่ะมันจะสั่นทุกอย่างมันจะสั่นไปหมดอะไรอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน เราจะสัมภาษณ์กันตอนสิบโมงครึ่งอย่างที่บอก ซึ่งตอนนี้ก็อีกประมาณชั่วโมงนึง อีกแค่ชั่วโมงเนี่ยคือตอนแรก ไปบอกพี่เขาแบบคุยกับพี่เขาคุยกับเพื่อนนั่นแหละตอนวันศุกร์แล้วก็ไปคุยกับพี่เขาตอนวันเสาร์ใช่ปะ แล้วก็ตัดสินใจสอบภาษาวันจันทร์เลยเพราะว่าไม่อยากทิ้งเวลานานเพราะว่าเป็นคนที่ถ้าทิ้งเวลานานปุ๊บใช่ปะมันจะตื่นเต้นเว้ยทุกคน แล้วคือแบบ พอมันตื่นเต้นคือยิ่งนานมันยิ่งตื่นเต้นอะ get feel ไหมเออดังนั้นก็เลยแบบรีบๆทำให้มันจบๆไป <laughs> คือคลิปเนี้ยทำออกมาเพื่อแบบว่าแชร์แชร์คำถาม แล้วก็ แชร์ว่า คือเราอะก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นแค่ขอแค่มีความกล้าที่จะพูดอยากที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้ว <laughs> ก็เขินๆอยู่นิดนึงอะคือภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งอะ get feel ว่าแล้วมาอัดเออแต่เดี๋ยวจะขอพี่เขาก่อนว่าแบบอัด อัดคลิปเสียงได้ไหมขออัดคลิปเสียงได้หรือเปล่าถ้าสมมติว่าเขาไม่โอเคให้อัดก็จะไม่อัพลงนะคะทุกคนก็จะบอกแค่ว่าเขาถามอะไรบ้าง อือฮึเพราะว่าเราก็เข้าใจเนาะแบบเข้าใจทางพี่เขาแล้วก็เข้าใจตัวแบบคนอย่างเราๆด้วยเพราะว่า เราก็อยากจะหาเขาเรียกว่าอะไรอะหาที่ฝึกอะเพราะตอนก่อนหน้านี้เราก็ไปหาที่ฝึกมาตลอดเลยว่าแบบไปนั่งฟังฟังคนที่เขาอัดมา <laughs> นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน สิบโมง ครึ่งถ้าสมมติว่าพี่เขาให้อัดเสียงแต่ถ้าพี่เขาไม่ให้อัดเสียงเราก็จะไปเจอกันอีกที ตอนที่อาบน้ำแล้วแล้วกันนะทุกคนโอเคบ๊ายบายไปเจอตอนนั้น
ทุกคนคือตอนนี้มันเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีแล้วเว้ย เพราะว่าตอนนี้มันสิบโมงยี่สิบสามเหลืออีกเจ็ดนาทีคือมันตื่นเต้นมากจนเมื่อกี้ เออไปสองรอบแล้ว
อึมาสองรอบแล้ว
ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า <laughs> เป็น feel แบบตื่นเต้นแล้วท้องแบบ อ๋อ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 อย่างเงี้ย โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทุกคนตอนนี้สัมภาษณ์แล้วเขายังไม่โทรมาเลยรอจนเหงื่อจะแตกละแตกละแม่จะแตกละ เขาลืมเราหรือเปล่าเนี่ย เขาลืมเราจริงๆวะ ตั้งแต่ไลน์ไปแล้วเขาก็ไม่ตอบนะ เขาลืมเราจริงๆอะ ทุกคนมันครึ่งชั่วโมงแล้วอะ สิบเอ็ดโมงแล้ว รอนานๆมันอาจจะบั่นทอนหัวใจ รอนานเกินไป ก่อนอะไรอะไรจะสาย หรือพี่เขาติดคนอื่นก่อนหน้าอยู่ หรือเขายังไม่ตื่น โอเค เมื่อกี้ถามเพื่อนมาสรุปพี่เขาตื่นแล้ว ก็คงจะซ้ำคนอื่นอยู่แหละ โอ้ยมันแต่เขาบอกว่าคนละไม่เกินห้านาทีตอนแรกไม่คิดว่าถ้าคนละไม่เกินห้านาทีสองคำถามก็จบแล้วป่าวะหรือสามคำถามอย่างเงี้ย หรือพี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าวะแบบเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า เขาไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกในขณะนี้เลยอะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็แบบให้ดูพอกรุบกริบนะคะ ก็เราจะมาสรุปกันว่าเราเนี่ยเตรียมคำถามอะไรมาบ้าง แล้วก็บอก trick เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ว่าควรจะทำยังไงให้แบบมันไม่ตะกุกตะกักตะกุกตะกักอะไรมากมาย เพราะว่าด้วยส่วนตัวเราเป็นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากมาย แต่ก่อนหน้าวันนั้นอะก็คือท่องไง
คือท่องไง
นั่งท่อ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 งไปประมาณแบบห้าหกรอบได้จนมันแบบฝังฝังอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะมาบอกแล้วกันว่ามีคำถามอะไรบ้างมี trick อะไรบ้างโอเคปะ
มาทุกคนละคำถามแรกที่เป็นคำถาม basic สุดๆ ที่ทุกคนต้องได้เจอนะคะ คือเขาจะให้ introducing yourself นะคะ
เออเดี๋ยวคืออิงต้องบอกกันก่อนว่าสำเนียงอิงในการพูดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นโอเคไหมทุกคนดังนั้นอย่าว่ากันนะคะ ส่วนตัวเราเราไม่เน้นสำเนียง เราเน้นฟังรู้เรื่องเน้นอะไรเน้นเนี่ยขนาดภาษาไทยอ่ะมันยังผิดเลยทุกคน ภาษาอังกฤษมันจะไปรอดได้ นั่นแหละเราเน้นแค่สื่อสารเข้าใจโอเคปะสำเนียงไว้ไม่ค่อยว่ากันละกันอืมโอเคต่อนะคะ ก็เป็น introducing yourself เป็นข้อแรกไปแล้วข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยที่อิงเห็นว่ามัน mass mass ที่แบบว่าเห็นเยอะๆ เวลาไปดูใน YouTube ช่องอื่นๆนะ ก็คือคำถามที่ว่าคุณทำอะไรตอนที่เป็นเวลาว่าง What do you do in your free time แล้วก็หรือไม่ก็แบบ What is your hobby What is your hobby หรือ What are you What is your hobby ไม่เติม s <laughs> นอกจากสำเนียงจะไม่ได้แล้ว grammar ก็ไม่ได้ สื่อสารได้พอค่ะทุกคน โอเค เรา move ไปที่คำถามที่สามกันเลยนะคะทุกคน ก็คือ why do you want to join Work and Travel program นะคะ ก็คือทำไมถึงอยากจะเข้าร่วม Work and Travel โปรแกรมนี้อือฮึแล้วก็ไปที่คำถามที่สี่เลยละกัน ก็ขอขอดูโพยนิดนึงนะทุกคนเพราะมันเยอะมากแบบไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหลืองๆก็คือคำถามไอ้ไม่ต้องซูมไม่ต้องแคปไปดูนะ อย่าแคปนะทุกคนนี่พูดจริงๆว่ามันเขินๆแบบเขินๆจริงๆ คือคำถามต่อไปเลยละกัน เป็นคำถามที่สี่ใช่ปะคำถามที่สี่เฮ้ยขอโทษนะทุกคนถ้าสมมติว่าแบบจู่ๆก็แบบมองทางโน้นที่ทางนี้ที่คือปกติแล้วอะถนัดมองหน้าตัวเองไงแต่คือมันต้องมองกล้องใช่ไหมคนถึงจะแบบรู้รู้สึกว่าเราสื่อสารด้วยกันอยู่ดังนั้นมันจะแบบสลับไปสลับมาเพราะมันจะชอบเผลอไปมองหน้าตัวเองโอเคไปคำถามที่สี่กันจริงๆ ก็คือว่า ทำไมถึงเป็นเมืองนี้คือแบบทำไมเป็นก็คืออยากไปเมืองไหนแล้วทำไมถึงเป็นเมืองนี้นั่นแหละเออพอเป็นคำถามที่ห้าปุ๊บมันก็จะเชื่อมโยงกันเอาแบบแบบ feel เดียวกันอะเป็นทำไมถึง อยากไปอเมริกาทำไมถึงต้องเป็นประเทศอเมริกาเออแล้วค่ะคำถามที่หกที่อิง list ไว้นะก็คือ ทำไมถึงเป็นเอเจนซี่นี้เอเจนซี่ที่เราสัมภาษณ์ด้วยอยู่อะค่ะแบบเผื่อเขาถามว่าทำไมถึงเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ทำไมถึงเป็นเอเจนซี่นั้น why นะคะทุกคน คำถามที่เท่าไหร่แล้วคำถามที่เจ็ดเออ What position do you want to get in ก็คืออยากทำงานในตำแหน่งไหน เพราะอะไรอะไรก็แบบบอกบอกไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วนะ ให้แบบอยากให้คิดคำถามแล้วก็คิดคำอธิบายไว้เลย เพราะว่าเขาจะได้ไม่ถามต่อ โอเคนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราจะ move ไปที่คำถามที่ แปด นะคะ ก็คือ Do you have any plan when you finished ก็คือว่าแบบได้ plan อะไรต่อจากที่เสร็จทำงานตรงเนี้ยเสร็จหรือเปล่าแบบ plan ไปเที่ยวไหมอะไรอย่างนี้ แล้วตัวอิงอ่ะก็ใส่คำถามที่เชื่อมจากข้อที่แล้วมานั่นแหละคือตัวอิงอ่ะถ้าเป็นตัวอิงตอบนะตัวอิงจะตอบว่าไปไม่ได้เพราะว่ามหาลัยมันเปิดแล้ว แล้วทีเนี้ยอิงก็เลยคิดคำถามเผื่อไว้อีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่ เก้า ว่าแล้วถ้าเขาถามว่าแล้วถ้าไปได้ล่ะ จะไปที่ไหนจะไปเที่ยวไหนเออต่อมาคำถามที่ สิบ นะคะทุกคนก็คือ what do you expect ก็คือว่า คาดหวังอะไรจากสิ่งสิ่งนี้คาดหวังอะไรจากการไปทำงานครั้งนี้ ไปเมืองนอกเมืองนาครั้งนี้นะคะทุกคน พอมาเป็นคำถามที่
ขอไปนับก่อน
คำถามที่ สิบเอ็ด ก็คือ have you talked to your parents yet ก็คือว่าถามพ่อแม่ยัง แล้วคำถามต่อมาก็จะเป็น what did they say คือแบบเขาตอบแล้วเขาตอบว่าไงอะไรอย่างเงี้ยแบบถามพ่อแม่ยังพ่อแม่ตอบว่าไงคำถามต่อไปก็เป็นคำถามที่ สิบสาม แล้ว เออพูดแบบเดียวไวมากคืออันเนี้ยไปเจอมาปกติแล้วแบบไม่ไม่ค่อยเจอที่ไหนนะ แต่ไปเจอที่ YouTube ช่องหนึ่งคือเขาถามว่า Do you have anything to tell me like your passion or your interest ก็คือแบบมีอะไรอยากเล่าไหมอยากแบบส่งต่อเขาเรียกว่าอะไรเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องของ passion เรื่องของสิ่งที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากเล่าหรือเปล่าเล่าให้ฟังหน่อยเออประมาณนี้คำถามต่อไปก็คือคำถามที่
ทำไมไม่เคยจำเลยวะ
ทำไมมึงไม่ค่อยจำเลยวะ
ก็ต่อไปเป็นคำถามที่ สิบสี่ นะทุกคน และคำถามนี้คือคำถามที่เราอ่ะโดนถามด้วย แต่คือตอนนั้นอ่ะ แบบตะกุกตะกัก เพราะว่าจู่ๆก็ไปคิดถึง grammar อะไรก็ไม่รู้ แบบแทนที่จะแบบจะพูดพูดไปเลยใช่ปะมันเลยกลายเป็นว่าเราอ่ะกังวล จู่ๆก็กังวลขึ้นมาว่า เฮ้ย เราพูด grammar ผิดปะวะ แบบทำไมก็ไม่รู้ทั้งๆที่ตั้งแต่พูดมาก็ไม่ได้แค่คำนึงถึง grammar อะไรเลยจู่ๆก็มาคำนึงที่ข้อนี้ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันคือข้อที่ถามว่า do you have any work experience หรือว่าแบบ have you ever worked before หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุกคน น่าจะใช่อ่าฮะ
ก็คือว่าถามว่าเคยแบบมีประสบการณ์การทำงานมาหรือเปล่า หรือกำลังทำงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคำถามมันจะทำนองนี้นะทุกคนคำถามที่ สิบห้า คือ Do your parents concerned about COVID nineteen ก็คือว่าพ่อแม่เนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า หรือเปล่า กังวลเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ไหม อืม ก็ตอบต่อไปนะคะทุกคน สู้ๆคำถามที่ สิบหก คือ How can you protect yourself when you go there ก็คือว่าปกป้องจะแบบดูแลตัวเองยังไงในการไปอยู่ที่นู่น จากที่อิงไปเห็นเขาเขาตอบมานะมันทำนองว่าเป็นเรื่องของการอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอบว่าใส่แมสแล้วก็แบบ keep distance อะไรอย่างงี้ไปอือฮึคำถามที่ สิบเจ็ด ก็คือว่าอะไรคือจุดแข็งและจุดอ่อนของเราก็คือ what is your strong point and your weak point แต่เขาใช้คำว่า are แบบ what are อันนี้ไม่แน่ใจทุกคนจู่ๆก็ไม่รู้ขึ้นมานะคะอือฮึ นั่นแหละ หรือไม่เขาก็อาจจะใช้คำว่า what is your strength or weakness ไม่แน่ใจว่าใช้ is หรือ are จริงๆทุกคนแต่คิดว่าน่าจะเป็น are นะขอโทษด้วยทุกคนถ้า grammar มันผิดมันมีผิดพลาดบ้างได้แหละอืมคนเรามันมีผิดพลาดกันได้นะคะ ไปที่คำถามที่ สิบแปด เลยทุกคนคือ what is your proudest moment ก็คือช่วงเวลาไหน ช่วงเวลาอะไรคือช่วงเวลาที่คุณภูมิใจที่สุดแบบภาคภูมิใจที่สุด แล้วก็ไปข้อที่ สิบเก้า เลยแล้วกันทุกคน If you can do any job in the world, what job that you will do หรือ would do นั่นแหละจำไม่ได้แล้วคำที่เขาใช้นั่นแหละก็คือถ้าวันหนึ่งเนี่ยทำงานอะไรก็ได้ในโลกใบนี้จะทำงานอะไร อันนี้คือคำถามที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด มันจะต่อกันคือจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของตั้งแต่ introducing yourself แต่ทีนี้อิงอะเขียนช้าแบบเขาเรียกว่าอะไร เอามาเขียนช้าแบบระลึกได้ว่าเขาอาจจะถาม เออ ก็คือ what is your faculty กับ what year are you right now อะไม่แน่ใจก็คือว่าอยู่คณะอะไรแล้วก็อยู่ปีไหนแล้ว อย่างอิงอย่างเงี้ย ก็อยู่ freshie เป็น freshie เป็นเด็ก freshie in communication art in faculty of communication art แต่เขาไม่ได้ถาม เออ ของอิงเขาไม่ได้ถามก็รอดๆไป แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบสองหรือยัง น่าจะข้อที่ ยี่สิบสอง นะ ก็คือว่า what is your future plan after you graduated ก็คือว่ามีแผนอะไรในอนาคตหลังจากที่เรียนจบแล้ว ข้อที่ ยี่สิบสามค่ะทุกคนก็คือ when you were in university, did you join any club or do any activity? อ่าฮะก็คือว่าตอนอยู่มหาลัยมหาลัยลัยตอนอยู่มหาลัยคือได้จอยจอได้ร่วมชมรมหรือว่าได้ร่วมทำกิจกรรมอะไรบ้างไหมก็บอกบอกเล่าๆไปอืมก็พูดมากๆนิดนึงมันจะได้แบบดูเยอะๆหน่อยจะได้ไม่ถามต่อ มาข้อที่สี่นะทุกคนคืออันเนี้ยอันนี้ต้องขอโทษจริงๆคือมันจะย้อนกลับไปกลับมานิดนึงเรื่องของคณะของมหาลัยที่เรา list ไว้ก็คือ what your major study about ก็คือว่าคณะยูคณะของคุณเรียนเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ข้อยี่สิบห้าเลยนะทุกคน ก็คือ why you choose this faculty ก็คือว่าทำไมถึงเลือกที่จะเรียนคณะนี้ อือฮึน่าจะหมดแล้วมั้งแพ็คของเรื่องคณะมหาลัยเนี่ยน่าจะหมดแล้ว โอเคทุกคนมาที่คำถามที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกแล้วทุกคน ตอนแรกนึกว่ามีไม่ถึง ยี่สิบ sorry ค่ะ คือแบบ เออ มีเยอะกันไว้ดีกว่าแก้ อือฮึก็ข้อที่ ยี่สิบหก นะคะคือ how can you handle if you have a problem ก็คือว่า คุณจะ handle คุณจะจัดการยังไง ถ้าสมมติว่าคุณเกิดมีปัญหาขึ้นมา เออ แล้วเป็นข้อที่ ยี่สิบเจ็ด คล้ายๆกัน If you have problem with employer with your employer, how you will do how will you do how you will do สักอย่างนะคะทุกคน ไม่แข็งจริงๆค่ะ ก็ก็คือว่าถ้ามีปัญหากับนายจ้าง แล้วอยู่แล้วคุณจะทำยังไง อือฮึข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือว่า if you homesick, what you gonna do คือว่าถ้าสมมติ homesick อะคิดถึงบ้านจะทำไง แบบคิดถึงบ้านแล้วจะทำไง ข้อที่ ยี่สิบแปดทุกคนเป็นข้อสุดท้ายแล้ว อันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆ คือถ้าถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นนายกเนี่ยคุณจะจัดการโควิด สิบเก้า ยังไงคืออันเนี้ยอิงไม่แน่ใจว่าเขาถามว่าอะไรแต่ไปหาหามาแล้วเขาเขียนไว้แบบนี้ เออ ก็คิดคำตอบไว้หน่อยค่ะทุกคน แต่ส่วนตัวเราเราไม่ได้คำถามนี้ เดี๋ยวจะมาแชร์ว่าเราได้คำถามอะไรบ้างดีกว่า อืมแต่เดี๋ยวขอเปิดพัดลมพักตัวเองแป๊บนึง เหงื่อแตกแล้ว ไม่กล้าเปิดพัดลมเพราะว่ากลัวเสียงลมมันจะเข้า แล้วผมมันจะปลิวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู มันจะเวิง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 แล้วผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แต่ก็น่าจะดีกว่าแปะแบบนี้ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีทุกคน โอเคค่ะทุกคนเหงื่อก็พอจะแห้งบ้างเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราจะรีบอัดและและรีบไปตัดเพราะมันร้อนมากตอนนี้ ก็คือว่าคำถามที่เราได้เนี่ยมีแนะนำตัวอันหนึ่งมีแนะนำตัว อยากไปรัฐอะไร อยากไปทำงานตำแหน่งไหน แบบทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อืม ไปกับเพื่อนใช่ไหมไปกันกี่คน หลังจากทำงานเสร็จแบบหลังจาก work เสร็จเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนต่อหรือเปล่า มี plan ต่อหรือเปล่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือเคยมีประสบการณ์การทำงานมาก่อนไหม อันนี้คือคำถามที่อิงได้นะทุกคน ซึ่งมันไวมากทุกคนทุกอย่างมันไปไวมาก คือมันไม่ถึงห้านาทีจริงๆ คือแบบพี่เขาโทรมาคุย ตอนแรกก็คุยอะไรกันก่อนแล้ว แล้วตอนหลังก็คุยอะไรกันแบบหลังจากนั้นอีก แต่แบบสิริรวมเวลาที่คุยกันอะคือห้านาทีแบบห้านาทีเป๊ะๆเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ คิดว่าห้านาทีเป๊ะๆถ้าจำไม่ผิด อาจจะไม่ถึงด้วย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราแชร์เรื่องคำถงคำถามอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเราจะมาแชร์ trick กันดีกว่าว่าทำยังไงสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งภาษาขนาดนั้น แต่ก็พอจะพูดรู้เรื่องอยู่และอยากจะสื่อสารให้คนอื่นได้เข้าใจเราแบบอยากให้คนอื่นเข้าใจว่าเราต้องการจะสื่ออะไรนะทุกคน ก็คือสิ่งที่อิงแนะนำนะ ไปหาคำถามมาเยอะๆเลย แบบยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วก็ list ไว้ว่า อันไหนที่แบบเขาถาม เราไปเจอซ้ำๆบ่อยๆอ่ะแบบเขาเรียกอะไรวาดรูปดาวไว้อ่ะแบบวาดรูปดาว นั่นแหละทุกคนแบบวาดดาวไว้ว่าเอ้ยมันอันเนี้ยสุดๆ เขาเรียกว่าอะไรอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละทุกคน mark ไว้เฉยๆพอโอเคก็คือหนึ่งเป็น list คำถามสองเอามาอ่านและตอบเป็นแบบภาษาของตัวเองอ่ะเออแล้วก็เขียนไว้ในสมุดโน้ตเล่มนึงตอบแบบพยายามตอบให้ได้ทุกคำถามที่เขามีเลยแบบคิดไว้ก่อน ประมาณแบบหนึ่งถึงสองวัน ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าไม่อยากให้ใช้เวลานาน เพราะว่าส่วนตัวอิงอ่ะเป็นคนที่ยิ่งใช้เวลานานปุ๊บมันจะยิ่งตื่นเต้นทุกคนพอมันแบบยิ่งตื่นเต้นปุ๊บทุกอย่างมันจะพังเออแล้วมันจะลืมด้วยแบบยิ่งใช้เวลานานแล้วมันจะชะล่าใจส่วนตัวอิงแต่ถ้าใครแบบใช้เวลานานแล้วมันมีประสิทธิภาพมากกว่าก็แล้วแต่เลย แบบก็ทำในสิ่งที่คิดว่าตัวเองทำแล้วมัน work กับตัวเองโอเคปะก็คือว่าหลังจาก list คำถามตอบคำถามตัวเองเสร็จปุ๊บก็เอามานั่งท่องท่องแบบท่องท่องท่องถามเองตอบเองถามเองตอบเองไปเรื่อยๆแบบคิดในหัวก่อนคิดในหัวเป็นคำถามตอบมาตอบตอบแบบพูดออกมาทุกคนอย่าตอบแบบแค่คิดในสมองเพราะบางทีอะการแค่แบบคิดในสมองอะกับเวลาพูดอะมันไม่เหมือนกันเว้ยส่วนตัวอิงนะสำหรับอิงอะมันไม่เหมือนกันคือเวลาเราคิดในสมองทุกอย่างจะลื่นไหลมากก็ไม่ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นก็คือมันลื่นไหลกว่าตอนพูดพอพูดออกมาปุ๊บมันจะคิดคำไม่ออกจะตุกตุกตุกกากากากอย่างนี้ฮะเออดังนั้นแนะนำคิดคำถามในสมองแต่พูดออกมาเป็นคำตอบแบบพูดคำตอบออกมาจากปากนะคะทุกคนแล้วก็สี่คือพยายามไปหาฟังจากช่องที่เขาแบบเอามาให้มาช่วยเรา listen อะแบบเรื่อง listening ของเราอะเออที่เขาอัดมาลงอะไรอย่างเงี้ยเออไปไปฟังจากตรงนั้นจะได้จะช่วยได้พอตัวอยู่คือมันจะจับ keyword ได้ว่าจะมีคำนี้จะมีคำนี้จะมีคำนี้ถ้าเราได้ยินปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าเขาถามว่าอะไรถึงแม้ว่าเราจะได้ยินไม่ครบประโยคโอเคปะเออแล้วก็อีกอันนึงคืออันเนี้ยอยากแนะนำมากๆแบบมากๆมากๆสำหรับคนที่พูดมากทุกคนคือจำไม่ได้แล้วว่าตอนนี้ข้ออะไรแล้วแต่คือส่วนตัวเป็นคนพูดมากอิงเป็นคนพูดมากใช่ปะแล้วเวลาพูดมากปุ๊บเราอะถ้าพูดมากในภาษาไทยมันก็พูดได้แต่ถ้าเป็นพูดมากในภาษาอื่นมันจะคิดคำไม่ออกแล้วเราจะเป็นคนที่ชอบแบบอยากจะเล่าอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะแบบอยากจะบอกให้เธอฟังอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ ที่ผ่านมาถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่นอกบทปุ๊บนะจะเริ่มแล้วจะเริ่มล่มแล้วเริ่มแบบเอ้ยลิ้นพันแล้วหนึ่งคิดคำไม่ออกอีกหนึ่งอะไรเงี้ยดังนั้นนะคะทุกคนอย่าพูดมากอย่าแบบถ้าคิดคำอะไรคิดว่าเป็นคนที่แบบคิดคำไม่ได้เก่งอะไรมากอย่าพูดมากเออคือส่วนตัวอิงนะสิ่งที่อิงแบบ แปะไว้ในหัวเลยคืออย่าพูดมากอย่าพูดมากอย่าพูดมากอย่างงี้ เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆทุกคนถ้าสมมติว่าพูดมากปุ๊บนะคิดคำไม่ออกปุ๊บมันจะเกิด dead air แล้วจะทำให้เรารู้สึก fail พอเรารู้สึก fail ปุ๊บเอาไงมือเริ่มสั่นแล้วแล้วทุกอย่างมันจะเริ่มแบบจากกราฟที่กำลังมาอย่างนี้อ่ะสมมติกำลังมาอย่างนี้ พอพอมือเริ่มสั่นปุ๊บมันจะฟืบลงอย่างนี้เลย ดังนั้นนะคะทุกคนมันไม่ work เชื่ออิง ถ้าแบบคิดไม่ได้มีคลังคำศัพท์ในสมองอะไรมากมายอย่าพูดมาก <laughs> แล้วก็อันเนี้ยน่าเป็น trick สุดท้ายแล้วที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าสมมติว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะให้เขาสัมภาษณ์แบบเขาโทรมาถาม are you ready แบบพร้อมยัง ถ้าเรายังไม่พร้อมจริง ๆ บอกไปว่าขอเวลาสักกระจิบนึงได้ไหมแบบขอ relax กว่านี้หน่อยนิดนึงแบบคุยคุยอะไรกับเขาไปก่อน ขอเขาคุยไปก่อนถ้าสมมติว่าเขาใจดี ส่วนตัวอิงนะอิงคิดว่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำอะไรตอนที่เราตื่นเต้นอะมันไม่ work ทุกคน มันจะแบบโลกเออดังนั้นอะพยายาม relax ก่อน พยายามทำให้ตัวเองผ่อนคลายที่สุดตั้งสติ อย่าเตลิด เวลาพูดอะไรผิดอย่าเตลิด พยายามแบบดึงรวบรวมสติไว้ให้ได้มากที่สุด อืม สู้ๆทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้ววันนี้ก็น่าจะขอจบคลิปไว้ที่เท่านี้แหละ เดี๋ยวจะเขียนเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นนาทีนาทีให้ข้างล่างละกันว่า เริ่มที่ข้อไหน เอ้ยเริ่มเริ่มที่วินาทีไหนเพราะอีเป็นคนพูดมากจริงๆอะแบบพูดเรื่อยเปื่อยจริงๆอะเออดังนั้นเดี๋ยวจะใส่ตัวเลขวินาทีไว้ให้ข้างล่างอ่ะมาบอกอะไรตอนนี้ ตอนจบคลิป โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่หลงเข้ามาดูนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการวัดระดับภาษาในการที่จะไป Work and Travel กับเอเจนซี่นะคะ ก็ขอให้โชคดีกับการสัมภาษณ์วัดระดับภาษานะคะทุกคนอ้อแล้วก็ลืมบอกค่ะทุกคนคือตัวอิงผลมันออกมาแล้วว่าได้เป็น upper intermediate นะคะทุกคน ดีใจคือฉันดีใจมากๆแบบมากๆจริงๆ เพราะว่านั่งท่องนานมากจริงๆ สู้ๆนะคะทุกคนกับการท่องจำ <laughs> อ่ะจริงๆอย่าท่องจำใช้ความเข้าใจใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นมันคือทุกอย่างมันคือความคิดของเราเองอะยังไงอะมันก็ based on ตัวเราอะ get ปะดังนั้นอะอ่านแค่รอบสองรอบสามรอบอ่ะชักเยอะละ <laughs> พูดอะไรเนี่ยชักชักพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยก็คือว่าอย่าเอาจริงๆอะอย่าจำมากแค่ draft ไว้ในหัวว่าถ้าสมมติมีคำถามอย่างเงี้ยเราจะตอบยังไง draft ไว้เป็นภาษาไทยก็ได้ไว้ในหัวว่า อย่างนี้คำถามแบบนี้มาจะตอบยังไงดี แล้วมันจะคิดเป็นภาษาอังกฤษออกเองในที่สุดโอเคปะหรือไม่ก็แบบ สุดท้ายมันจะพยายามสื่อสารจนออกมารู้เรื่องเอง ถ้าสมมติว่าเรามีความคิดไว้อยู่แล้วแต่แรกมันจะออกมาได้เร็วกว่าอย่างอื่นด้วยประเด็นอะงงไหมทุกคนคือไม่อยากจะให้งง <laughs> คือเป็นคนที่พูดภาษาอะไรก็งงตอนเนี้ยชักรู้สึกแล้ว ถ้างงบอกกันได้ทุกคนเดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้ใหม่ในคอมเมนต์ถ้าสมมติว่าไม่เข้าใจอะไร หรือว่าทักมาหาก็ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะตอบให้ แล้วก็อยากถามอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามได้เลยใต้คอมเมนต์นี้นะคะ แต่จะมีใครดูคลิปนี้ไหมเนี่ยเอาโอเคเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าใครที่ดูนะคะ ก็ขอให้โชคดีกับการวัดระดับภาษาอีกครั้งหนึ่งจากที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ พูดมากอยู่แล้วโอเคค่ะทุกคนไปแล้วก่อนที่จะพูดมากมากกว่านี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย